ซื้อนาก็ได้นาซื้อรถก็ได้รถช่วงนั้นซื้อนาก็ได้นาซื้อรถก็ได้รถช่วงนั้น
เฮ็ด
บ้านก็ได้บ้าน
เออ
ซื้อหน้าได้หน้าซื้อรถได้รถ
สมัยเลขหุ้น
ก็ซื้อนะก็ได้นะ
ก็เจ๊
ซื้อรถก็ได้รถ
ตาสมัยเล่นหุ้น
ครับ
เล่นเลขหุ้นน่ะ ฝันได้ตัวใดออกตัวนั้นเลย
ตัวไหนออกตัวนั้น
ไปเบิ่งดวงเพิ่นว่าเป็นคนมีเส้น
อืม
เพิ่นว่า ไอ้ดวงเจ้านี่มันอยู่กับการพนัน
อืม
อืม
ตะกี้เล่นเลขหุ้นเนาะ
โอ้เลขหุ้นตะกี้ออกสู่มือออกเศร้าออกเย็น
ลูกก็บอก
ค่ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
สวัสดี
เจ๊แพร
สวัสดีครับ
FC รอคอยทั้งโลก
อืม
บ่แม่นทั้งประเทศเด้
เจ๊แพรทางไกล
เออ
ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้าน
เลขล้านเปอร์เซ็นต์นี่แน่นอนนี่เนาะ
จ้าแน่นอนจ้า
ล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับ
เกียรติแพ้มาใหม่
แต่ว่าบ่ได้ปล่อยดอกจ้า
เดี๋ยวอยากรู้ความเป็นไปเป็นมาของตัวเลขค่ะ เพราะว่าพี่ๆเขาถ่ายกันเนาะ
จ้า
แต่นาลีพักดีหรือว่าเพชรพะรวยยังไม่ทันแม่ทายเนาะ
โอ้
อยากจะรู้ความเป็นไปเป็นมาค่ะว่าได้เลขมาแต่ใส
โอ้
เดี๋ยว เดี๋ยวขัดจังหวะน้อยหนึง
ครับ
เจ๊แพรเนี่ย
อืม
เลขตัวนี้เนี่ยเพิ่นได้มาแต่โดนแล้ว
อืม
หลายปีแล้ว
เพิ่นถือมาหลายงวดแล้วบ่ครับ
เราสู่ฟังไหม
ได้มาตลอดจ้า
ถือ
แต่ว่าเพิ่งจะออกซื้อได้สองสามงวดนี้
มาเออของก็สิออกสามงวดนี้
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าถือมาตลอด
ค่ะ
คนที่มักวิ่งเขาก็คือวิ่งเอา
ค่ะ
ผู้วิ่งบ่เป็นเพิ่นก็บ่กล้าวิ่ง
ค่ะ
บางคนก็ซื้อ10 19ตัวไปกลับ
อืม
ค่อยๆได้ บางคนเพิ่นก็ซื้อ100คูณ100เพิ่นก็ได้
ค่ะ
แต่ว่าอันเลขวิ่งเนี่ยเข้าตลอดเลยค่ะ
เลขวิ่งเข้าตลอดเข้าทุกงวดบ่คะเจ๊
จ้ะ เข้ามันสิผิดพลาดอยู่ประมาณงวดสองงวดสักนั้น
ปีหนึ่งสิบอยู่สองงวด
จ้าประมาณนั้นค่ะ
อ๋อครับ
แต่ว่าให้เข้าซุงวดแต่ว่าเขาจับบ่ถือซื่อ
อืม
เลขวิ่งเนี่ยเพิ่นสิให้ถูกตลอดเลย
เพิ่นให้จะตัวค่ะเจ๊เลขวิ่ง
เลขวิ่งอ่ะเพิ่นก็สิให้มาเป็นหลักหลังใดไอ้หลังงวดนี่มันเข้าวิ่งแล้วมันมาเข้ากับ ไอ้วิ่งล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ค่ะ
ก็จับเอาเลยจ้ะจับเอาเลย
แบบงวดบ่หันนี่
จ้าแม่นมันเข้านำกัน
เพิ่นให้เลขหลักกับเลขวิ่งมาเนี่ยมัน
มันเข้ากัน
0กับ6นี่มันตรงกัน
จ้ามันตรงกันกับเขาก็เลยไปวิ่งสู่ล้านเปอร์เซ็นต์
อืมครับ
ครับ
ค่ะ
มันเป็นเลขสูตรหรือเลขอีหยังก่อครับตัวนี้
กับบ่ฮู้คือกัน
บ่ฮู้แต่เพิ่นส่งมาให้
เพิ่นส่งมาให้
ก็คือโทรถามเพิ่นอีกเทื่อนึงบ่แม่นตัวเลขของเจแพ้เนาะ
ครับ
จ้าเพราะว่าเพิ่นก็ให้มาตลอด
อืม
เพิ่นบ่เคยปล่อยให้ไผเพิ่นให้ตาอันเจเพีย
อืม
ผู้ใดถามเพิ่นก็บ่บอก
ค่ะ
เพิ่นสิส่งมาให้เอง
อ๋อ แสดงว่าเลขลับตัวนี้
บางแรงก็โทรหากันอยู่
เลขลับเจ๊แพ้
แล้วก็บอกว่าโอ้ดังใหญ่แล้วนะ
เจ๊แพรดัง
เจ๊แพ้ดังใหญ่แล้ว
เจ๊แพ้ดังแล้ว
เดี๋ยว กูสิปล่อยให้มึงดังอีก เพิ่นบอกว่าจั่งซั่น
เพิ่นว่าสิปล่อยให้ดังอีก
จ้า
หมายความว่าวันนี้ก็คือมีสิทธิ์ ถูกแน่นอน
ได้มาเป็นหลักอยู่แต่ว่าล้านเปอร์เซ็นต์ยังบ่ได้ค่ะ
อืม
เพิ่นสิให้มา
ได้มาครั้งแรกไอ้งวดใหม่นี่ได้รับใดค่ะ
เพิ่นก็บ่ได้บอกให้ปล่อยค่ะ
เข้าใจอยู่แต่ว่าบ่ทันได้ปล่อยดอกไม้เพราะ
อืม
จ้า
ว่าเพิ่นให้รักใดมาก่อน
กะ
หลักหน่วยหลักสิบหลักหยังจั่งซี้นะ
หลักสิบจ้ะ
หลักสิบ
โอ
หลัก้สิบ
ให้หลักสิบมา
อืม
แต่ว่าบ่หันงวดบ่หันก็ลืมบอกไปว่าให้คูณ
แล้ว
ว่า
บนล่าง
อืม
บ่แม่นว่าบนเป็นบนเลขเพิ่นนี่มันสิออกลางเที่ยก็ออกบนออกล่างเราต้องคูณเอาไหมค่ะ
ค่ะ
ต้องกลับเอา
อืม ครับ
จ้า
ตัวเลขของเพิ่นเนาะ
จ้า
หมายความว่าเพิ่นจะมีเป็นหลักเป็นหลักให้
เพิ่นต้องให้คูณบนล่าง ลางเที่ยมันก็ออกล่างลางเที่ยมันก็ออกบนมัน เราต้องคูณเอาไหมคะเลขก็บ่หลายตัวดอก ค่ะ
งวดนี้เลขหลักได้แล้ว
ได้แล้วแต่ว่า
ยังแต่เลข
ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์
อ่า
ถ้าล้านเปอร์เซ็นต์มาประกบกันนี่เปิ้งเลย
แม่นเขาพอสิเบิ่งอันใดนั่นกันได้
แสดงว่าเลขอันนี้มันรับที่มาสองหม่องเลย
อ๋อ
แม่นบ่
มาสามแล้ว
มาสามหม่องบ่
งวดที่สี่นี่
โอ้บ่แม่นหมายความว่าที่มาของเลขหั้นนะจุดที่มานี่สิมาอยู่หม่องนี้มาลักอันนี้สิอันมากันเอามาเบิ่งแล้วก็ใส่
บ่ จ้าจ้าจ้า จ้า จ้า
คนละคนบ่ที่เพิ่นให้มานี่
กันแล้วเป๊ะจังซี่แหม
หรือว่าคนเดียวกัน
คนเดียวกัน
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 คนเดียวกันแต่ว่าเพิ่นจะให้เลข
ไม่บ่มีหลายคนมีผู้เดียวให้
เลข เลขล้านเปอร์เซ็นต์กับเลขไอ้
เลขหลัก
หลักนี่คนเดียวกันให้
คนเดียวกันให้
คนเดียวกันให้พี่น้อง
งวดนั้นบ่ได้โทรไปหาเพิ่นเพิ่นถือสามตัวกันม่วนกันผู้ละแสนสองแสน
อืม
อืม
บ่โทรหาเพิ่นเพราะว่าเจ้าของว่าสิ บ่ถามนะ ลองเบิ่งบ่ถามบัดถือฮอดสามตัวบัดนี้เพิ่นว่าโอ๊ยบ่ถามมา
มองบ่บัดนี้
เขาได้ผู้ละแสนสองแสนพะนะโอ้เสียดาย
อืม
แต่ว่าปกติเจ๊แพรก็เป็นคนบ่ค่อยซื้อแม่นบ่
จ้าบ่ซื้อ แต่ว่าสิมักถามให้เพิ่นผู้เฒ่ามาถามอยู่บ้านว่าได้หลักใด ก็เลยโทรไปให้เพิ่น
ก็คือโดยส่วนตัวนี่ก็จะบ่ค่อยซื้ออยู่แล้วแต่ซื้อเป็นบางงวด
จ้า ก็ซื้อลอตเตอรี่60ไอ้06เพิ่นเอา60ให้บ่
แต่บ่ได้ฮอดเบิ่งซ้ำ
เอายัดใส่กระเป๋าแล้วเลยเนาะ
เพิ่นให้06แต่ว่าเจ๊แพ้ไปหาซื้อมันบ่มี
โอ้ย เพิ่นก็ให้เอา 60ให้ก็ใส่กระเป๋ามาเลย
ได้ เออได้60มา
บอกแม่ค่ะว่าเอา06เขาเพิ่นเอา60ให้
จ้า จ้า
อืม
ก็เลยดูถือว่าดวงบ่มีแล้วล่ะแล้วก็บ่ได้เบิ่งพร้อม
ดวงบ่มี จ้าเพราะว่าฟ้าวฟ้าว
ถือว่าพลาด
เฝ้า
ค่ะ
ฟ้าวหลาย
บ่เป็นหยังวันนี้แล้วเนาะเจเนาะให้เจได้
เอานี่ละ
ให้รอเด้อจ้าให้รอเดี๋ยวบอกอยู่แล้วจ้า
12 ล้านเด้อ
เอาเรื่องความเฝ้านี่เว้าหน่อยหนึงเนาะ มี FC เนาะเพิ่น ถึงคอมเมนต์ถึงโทรมา เพิ่นบอกว่าขอเบอร์เจ๊แพรหน่อย ก็เลยบอกเพิ่นว่า
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เพิ่นน่ะใช้ได้
ฮะ
ใช้บ่ทันได้เบอร์
เบอร์เป็นหยัง
ระงับอยู่เพราะว่าเพิ่นได้ไปเสียค่าเน็ตบ้านจ้ะ
โอ้
<laughs> บ่ได้เสียค่าเน็ตบ้าน
โทรบ่ได้บ่
บ่โทรบ่ได้โทรได้แต่
ไลน์บ่ได้โทรบ่ได้
เมสเซจ
โอ้ได้แต่
เมสเซจกับ LINE
add ไลน์ add ไลน์เข้ามาเอาเนาะ
จ้า จ้า
เอามื้อเช้านี่ก็โทรมามื้อก่อนนั่นก็โทรมา
จ้าเห็น
ก็เลยบอกเพิ่นว่าเดี๋ยวถ้าไปถ่ายทำเจ๊แพร
จังสิถามให้
สิลองถามเพิ่นให้ว่าเพิ่นเบอร์โทรเพิ่นสิให้
ค่ะ
FC บ่หรือว่าเพิ่น ติดอิหยัง ก็แจ้งในคลิปนี้เนาะก็บ่ต้องโทรมาอีกเด้อครับเด้อก็
จ้า เพราะว่าบ่ทันเสียค่าเน็ตก็เลยบ่ทันได้ปล่อย
เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ เดี๋ยวจังได ถ้ามันพร้อมแล้วเจเพสิให้
เบอร์เอง
เบอร์โทรเพิ่นบ่
เดี๋ยวให้ก็ได้ถ้าไปเสียค่าเน็ตแล้ว
ก็
อ๋อ
สรุปแล้วก็รอให้พี่น้อง
แต่ตอนนี้ยังบ่ทันได้
รอ
รอ
เนาะเบอร์
ไปก่อน
ก่อนเนาะ
โทรเนาะเอา
นะจ้า
แต่ว่าวันนี้เราอยากถามเนาะว่าเจ๊แพรคือว่าฝันดีนะแม่ค่ะ
ครับ โอ้เออเห็นว่าฝัน
บ่ตะเลขออกแล้วไปฝันว่าบ้านเพิ่นน่ะคนหลายหลาย
ค่ะ
อืม
เพราะว่าเคยฝันแบบนี้มันสิออกเลยเด้
อืม
เที่ยหนึงนี่ฝันแบบนี้ละถูกเลข300เลย
ค่ะ
อืม
อืม
มันบัดนี้มื้อเช้าเลยไปถามเพิ่นบ้านเลขที่เพิ่น100
ค่ะ
เพิ่นก็เลยว่าเอามาถามหยังน่ะบ่ถามหยังดอกเหลียวเห็นก็เลย
ถามบ้านเลขที่ซื้อเพราะว่าฝันเกี่ยวกับเพิ่น
จ้า เลยบอกว่าถามบ้านเลขที่
เพราะว่าฝันแบบนี้
บ้านเลขที่ 100
จ้า100 100
เอา
เจ๊นั่นเป็นคนฝันแม่นอยู่แม่นบ่ค่ะ
แม่นจ้า
เพราะว่าเคยถือบ่ฮู้จังได
เคยถือค่ะเคยถือ เที่ยหนึ่งฝันมาเห็นบ้านเลขที่คนนั้น เพิ่นมีแสงออก ก็ถือเลข3ตัวได้60,000
อืม
อืม
งวดนั้นก็ได้มาจากความฝันถือสามโต
จ้าความฝัน จ้า
แต่ว่างวดนี้ก็ถือว่าฝัน
ฝัน
ต่องวดเด้เนาะค่ะ
จ้าฝันเลย ถ้าเลขอันถ้ามันสิมาแบบนี้ก็ฝันต่อเลย
บัดนี้ความฝันแบบนี้ที่ว่าเห็นบ้านเขาฮู้แล้วว่าบ้านเลขที่เท่านี้
จ้า
อันเจตีเป็นตัวเลขอยู่บ่คะมันจังได
เอาบ้านเลขที่เพิ่นเลยจ้า
อืมบ่ได้
บ้านเลขที่
จ้า
ตัวใดค่ะ
100
100จ้า
10
จ้า
มันเป็นตาออกยากแท้ล่ะ
ไม่แน่นะ
หลายว่าแค่ออก
บ่แน่แล้วเนาะ
คะไม่แน่นะคะ
ยากออกเลข00 น่ะ
00เคยออก
100 เคยออกไหมนะ
จ้า
ถามว่าแอดมินทุกคนอยู่นี่มักบ่100อันถาม
เอา
บ่
ซื่อๆดอกว่า
บ่มัก
เห็นบ่
ถ้าถามส่วนตัวนี่คิดว่ามันเลขบ่งาม
เลขบ่งาม
ตั้งว่าบ่หันให้04 05 06 07 คนก็บ่มักศูนย์เนี่ยจ้ะ
อืม
อืม
มันก็ยังออกเนาะ
คนว่ามันสิมาจั่งใดศูนย์
ลางคนก็ว่าศูนย์ดับ
แต่ว่าในใจเนี่ยมักคือศูนย์หน้าอย่างเดียว
แต่ว่างวดที่แล้วนี่ความฝัน
แต่ว่าให้ซื้อกลับนี่บ่ซื้อ
งวดที่แล้วความฝันก็แม่นนะเจ๊แพรบอกว่าฝันวัน
จ้าฝันมื้อเลขออก
หวยออกตัว
อืม
ฝันว่า
ไหนนะ
เไอ้ศูนย์ให้แฟน
ให้เขาซื้อ
ได้ตีบอกชาวบ้านบอกว่าให้ซื้อ06ตัวเดียว
บอกคน
ผู้ใดถามก็บอก 06
06อย่างเดียวเพิ่นพากันถือเพิ่นยกโป้ให้เลย
หมายความว่ามือนั่นนั่นเจนี่
<laughs> นี่แสดงว่าฝันแม่นละเด้นี่
บอกคนไทยบ้านบอกเมื่อบ้านนี่นะที่เห็น
จ้า จ้า จ้า
บอกตัวใดเจ
06ตัวเดียว
บอกว่าให้ซื้อเอาตัวนี้บอก
จ้า ยามมื้อเช้าเพิ่นไปยกโป้ให้อยู่บ้าน <laughs>
แล้วมันก็มาตรงกับอัน
เลขไอ้วิ่ง
สายลับทางไกลเพิ่นพร้อม
สายลับทางไกลศูนย์
เออ
เลขสายลับตรงกันเป๊ะพี่น้อง06
จ้า
100เด้อ
มา หาคำพ้องบ่มีคนอยู่
อืม
100
อดเอาพวกนี้มาอยู่ <laughs> บ่ได้บอกมัน
บ่มีดวงบ่มีดวง
แสดงว่าโทษคำพ้อง FC บางคนก็บ่เห็น
แม่น เมื่อเลขออกมันบ่อยู่
อืม
นะคะ
สิขี่รถมาบอกมันโดยเฉพาะเลยคือ 06ตัวเดียว
แต่ว่าอย่างน้อยก็ยังได้เลขลับทางไก่ของเจ้าอยู่
จ้า
06นะคะแสดงว่าเจเป็นคนฝันแม่น
อืม
จ้าแต่ว่าไปเบิ่งดวงเพิ่นว่าเป็นคนมีเส้น
อืม
เพิ่นว่า ไอ้ดวงเจ้านี่มันอยู่กับการพนัน
อืม
ตะกี้เล่นเลขหุ้นเนาะ
โอ้เลขหุ้นตะกี้ออ้กซุมื้อออกเช้าออก
โอ ถูกลูกก็บอกทุกมื้อ
เว้น
ค่ะ
ซื้อนาก็ได้นาซื้อรถก็ได้รถช่วงนั้น
อืม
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 เห็นบ่บาด
เฮ็ดบ้านก็ได้บ้าน
วันนี้ก็
ว่า
ซื้อหน้าได้หน้าซื้อรถได้
แม่น
นะ
รถ
สมัยเลข
ว่า
วันนี้ก็ซื้อนะก็ได้นะ
หุ้น
จังไหนก็เจ๊
ซื้อรถก็ได้รถ
แต่สมัยเล่นหุ้น
ครับ ครับแต่ว่า
ครับ
เล่นเลขหุ้นน่ะ ฝันได้ตัวใดออกตัวนั้นเลย
ฝันตัวใดออกตัวนั้น
บัดนี้ลูกกำลังน้อยๆก็บอกตัวใดก็ได้ตัวนั้น
แสดงว่าคนมีดวงกับทั้งอ
ทางเลข
หย่าง ทั้งเสี่ยงโชค
การพนัน
อีหยัง
ทั้งเสี่ยงโชค
จนได้
เสี่ยงโชค
ซื้อหน้ากะ
บ่มีดิ
ซื้อนาก็ได้เฮ็ดบ้านก็ได้เฮ็ด
ซื้อหน้าก็ได้นะ เฮ็ดบ้านก็ได้เฮ็ด
ซื้อรถไถก็ได้
ซื้อรถไถก็ได้อีก
ช่วงนั้น
แตกสามตัวบ่
หาเงินอย่างเดียวฮะ
แตกสามตัวบ่
บ่แบบเป็นเลขหุ้นนะคะ
เลขหุ้นออกมือนึงออกสองเทียคนถึกตลอด
ถึ
เช้าเย็นเช้าเย็น
กมื้อละ 200 300แฟนนี่บ่ได้เฮ็ดงานเลย
ซุมื้อนี่มีบ่เลขหุ้น
ถูกเช้าเย็นเลยใช่ไหม
เลข
บ่มีเนาะ
จ้า
เจ๊แพรเช้าเย็นเช้าเย็น
FC นะคะ
จ้า
แต่ก่อนพี่น้องถ้าเคยเล่นอาจจะฮู้เลข
ทุกวัน
สำหรับ
หุ้นนี่
ซ้ำนี่มันกลับบ้านดอกจ่าย
คนไหนเล่นหุ้นนะคะจะรู้นะคะ
แม่น
เงินอยู่
FC
จ่ายเงินอยู่ถึกหลาย
ถืกหลาย ถืกหลาย
เอา
ค่ะ
เมื่อนี้
เอาสรุปแล้ว
มื้อนี้
เลขฝันอะไรก็เอาความฝันไปก่อน
ความฝัน
100จ้า
เอาความฝันไปก่อน
100
ตัวเดียว
ตัวไหนนะ
100
100
จ้า
บ๊อบ
100
ส่วนเลขลับเมื่อไหร่ก็
เลขลับประมาณอาทิตย์หนึ่งนะจ้า
ประมาณหนึ่งอาทิตย์
โอ้อีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง
เลขหลักจากตัวเนี้ย
หลักๆ
เผยแหน่เผยแหน่
ไอ้เนี่ย
เผยจักหน่อย
เผยแหน่
กะตรงกับไอ้บ้านเลขที่ล่ะจ้ะ
โอเค
อ้าวตรงกับบ้านเลขที่
มีหนึ่งมีหนึ่งมีหนึ่งมี
เข้าใจ
ยังมีมาอยู่
ศูนย์
ไม่มีหนึ่งก็มีศูนย์แล้ว
มีหนึ่งไม่มีหนึ่งก็มีศูนย์นะเนาะ
กะ มาอยู่มาตัวเก่ามีอยู่
เอาพี่น้องเอา
ตรงกับบ้านเลขที่
จ้า
ศูนย์
แต่ว่า
อ่ะ
จะขอถามอายุหน่อยตัว
เลข
FC ถาม
52 53นี่ละ52 5 ย่างเขา 53
52 53
52 53
อ๋อนี่อายุเจ๊แพร
อายุเจ๊แพร 52 53
52 กับ53 นะ
ความฝันมือนี่
นะคะ
มีศูนย์มีศูนย์ครับมี
100
อาจจะตรงกับเลขหลักก็ได้เป็นว่ามันต้องยิ้มยิ้ม
ศูนย์นะครับผม อืม
ประมาณนี้พี่น้อง
ยิ้มยิ้ม
เดี๋ยวตามให้ต่อ
พิจารณาเบิ่งนะคะเพราะ
ตัดเอาค่ะ
นะครับเดี๋ยวตาม
ว่า
ตัดเอา
ให้เด้อ
มีอยู่ในบ้านเลขที่บ้าน
แต่งวดนี้ผมบอกว่ากระซิบเลย
มีหนึ่งก็มีศูนย์อ่ะ FC
เดี๋ยวจังใด
จ้า
พิจารณาไว้นะเจ๊เนาะ
ก็พิมพ์รอไว้ก่อนพี่น้อง
จ้าจ้า
แต่ว่าผมมั่นใจว่า
แต่ว่าเจ๊นี่จะพูด
มื้อนี้เอาเลขความ
มี
ไม่ได้เพราะได้รับ
ฝันของเจ๊
ศูนย์นะครับ
บัตรเจนี่ให้มา
แพ้ไป
จ้า
แล้วนะคะ
จ้า
เพราะ
เพิ่
เสี่ยงโชคก่อน
ฉะนั้นให้ FC
นบอกว่าให้ซื้อ
เอาไป
พิมพ์รอ
ให้บอก FC อย่างเดียว
ไม่ต้องซื้อ
จ้า
ให้บอกอย่างเดียว
อ๋อ
จ้า
อย่าลืมเด้อเพื่อมันออก10หล่อน
จ้า
ค่ะขอบคุณ
อ่ะ
มัน
ค่ะ
ขอบ
ก็ตรงคือเก่า
เจ๊แพรขอบคุณค่ะ
มันตรงกับหลักนี่ล่ะจ้า
ครับขอบคุณเจแพ้หลายๆเนาะฮะ
เอาก็สั้นก็ FC พิมพ์รอก่อนนะครับ
ครับ
กะ คลิปนี้ก็คือจะได้สำนีเพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้มาเนาะ
อืม
บ่ทันได้ชัดเจนเดี๋ยวจังไดก็
รอค่ะ FC พิมพ์รอ
เพิ่นว่าอีกด้นบ่ครับประมาณ
พิมพ์รอนะครับ ประมาณอาทิตย์นึงเพิ่นว่า
อาทิตย์กว่าๆเนี่ยจ้า
อีกอาทิตย์หนึ่ง
จ้า
ครับ
ก่อนหวยออกแน่นอนได้เจ้เด้อเพราะว่า
ก่อนหวยออกจะ
FC เพิ่นรออยู่หลาย
ก่อนสิบอกก่อนหวยออกเพราะบางวันบ่หันบอกวันที่12แม่นบ่
ครับ
ครับ
เลขออกวันที่ 16
ครับ
ครับ
แต่ว่าที่ได้มาแล้วได้ก่อนวันที่12แต่ว่าอยากปล่อยมื้อนั้น
อ๋อ
อืม
เอาวันนี้กำหนดมือได้บ่ครับ
พิมพ์รอ
ให้ได้ให้มาก่อนเดี๋ยวสิให้เป็นโต
โอ้ ค่อยสิกำหนดมืออีกเทื่อนึง
จ้า
รอเลขล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ
โอเคนะครับ
จ้า ล้อเลขล้านเปอร์เซ็นต์ก่อนค่อยสิให้เป็นโต
แต่ว่าให้แน่นอน
จ้า แต่ว่าให้แน่นอนเพิ่นว่าสิ
อืม
เพิ่นสิว่า
จังได๋ก็ฮู้แล้วล่ะตัวหนึ่ง
แต่ว่าเมื่อกี้เจ๊แพรเผย
บ่ศูนย์ก็หนึ่งแหละ บ่ศูนย์ก็หนึ่งละ
นะคะ
จ้า
เผยมาแล้วพี่น้องเผย
เอา ก็บ่รบกวนเจ๊แพรแล้ว เพราะว่า
ก็หนึ่งนะคะ
เพิ่น
ครับ
สิกินเขา
ขอบคุณเพิ่น
รับล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ FC
ก็ ขอบคุณเจ๊แพรนะครับ ขอบคุณเจ๊แพร เดี๋ยวจังใด FC พิมพ์รอไว้ก่อนนะครับพิมพ์รอไว้ก่อนนะครับ
ครับ พิมพ์คำว่ารอ
เจ๊แพรปล่อยแน่นอนนะครับ ก่อนหวยออกแน่นอน ทัน 100% เนาะ
ครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ล้านเปอร์เซ็นต์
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 ขอบคุณเจ๊แพรหลายๆ
ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
สวัสดีครับ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น